รถด่วนแปดห้านะครับ เข้าสถานีบ้านโป่งตามเวลานะครับ ส่วนหนึ่งหกเจ็ดยังไม่ออกต้นทางกรุงเทพนะครับ ช้าเยอะเลย เห็นแล้วว่าระบบควบคุม สัญญานะครับ มีปัญหานะครับ ตอนนี้ติดหลายขบวนแล้วครับ ออกกรุงเทพไม่ได้ ทั้งหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็สองสาม ตอนนี้ยังไม่สามารถออกจากกรุงเทพได้นะครับ เนื่องจากระบบควบคุมการเดินรถขัดข้องนะครับ มาเริ่มนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ